5 ยันล้านนาที่ดีทางเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยม เมตตามหารวย ที่ใครหลายคนอาจยังไม่เคยรู้จัก สวัสดีค่ะ Dee Supaluck เครื่องรางล้านนานะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามช anel นี้ไว้เลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง กดการแจ้งเตือนค่ะ เพื่อที่คุณและคนที่คุณรัก จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆเหล่านี้จากดี การจัดอันดับนี้นะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับความแรง พุทธคุณหรืออิทธิคุณใดๆค่ะ แต่เป็นการจัดอันดับตามความหายาก หรือว่าจัดอันดับตามสิ่งที่คนรู้จักมากไปจนถึงรู้จักน้อยแต่ดีมาก เรามาเริ่มกันเลยค่ะ อันดับ 5 ยันสุกิติมา หรือยันหนูกินน้ำนมแมว ยันนี้นะคะ จริงๆแล้วถ้าเป็นของเครื่องรางล้านนาเนี่ย เราจะพบเจอในผ้ายันล้านนานะคะ ทีนี้ในผ้ายันล้านนาค่ะ รูปลักษณ์หรือเอกลักษณ์ของเขาก็มักจะเป็นรูปของหนูที่กำลังดื่มน้ำนมแมว ทำให้ล้านนาที่นิยมในเครื่องรางของขลัง เราก็มักจะเรียกว่า ยันหนูกินน้ำนมแมว แต่ชื่อเต็มๆหรือชื่อจริงๆค่ะ เราสามารถจะเรียกได้2ชื่อนะ นั่นก็คือยันเมตตามหารวย หรือยันเมตตามหานิยมบทใหญ่ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือเรียกตามคาถาเลยค่ะ คือยันสุกิติมา ศัตรูคู่อาฆาตกัน2ชนิดค่ะ ที่ไม่เคยกินเส้นกันเลย แต่กลับมามีจิตที่เมตตาต่อกัน มีความเอื้อเฟื้อ มีความเอื้ออาทรต่อกันถึงขนาดกลั่นเลือดในอกนะคะ ให้กลายเป็นน้ำนมให้ได้ดื่มกิน นี่จึงทำให้เราเชื่อกันว่าค่ะ ว่ายานสุกิติมา หรือว่ายานหนูกินน้ำนมแมวเนี่ย มีคุณเป็นอย่างมากในเรื่องของเมตตามหานิยม มหาละรวย และกลับใจศัตรูให้มามีเมตตาต่อเรา 4. ยันอิน หลายคนคงรู้จักอินในมุมของเป็นวัตถุที่เราจับต้องได้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างมาจากโลหะชนิดต่างๆ ว่าแกะมาจากหินเนื้อผงอื่นๆใดๆ แต่จริงๆแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าในผ้ายานโบราณหรือในยานโบราณต่างๆ เราก็มักจะพบเจอรูปของยันอินปรากฏอยู่ด้วยเสมอ และแน่นอนค่ะว่าพุทธคุณหรืออิทธิคุณหรืออิทธิฤทธิ์ของอินหรือยันอินนั้น ก็หนีไม่พ้นเรื่องของเมตตามหานิยม เมตตามหาเสน่ห์ในการเข้าหาเจ้านาย จะค้าขาย จะโชคลาภ จะเงินทอง ถ้าเป็นเรื่องของเมตตาแล้ว แล้วก็อินใช้ได้ทุกด้าน 3. ยันช้างเสพนางและมาเสพนาง เป็นยันที่ทำให้ใครหลายคนมีความสนใจในเครื่องรางล้านนา และก็ทำให้ใครหลายคนอยากรู้จักเครื่องรางล้านนาให้มากขึ้นใช่ไหมคะ แน่นอนค่ะว่ายันทั้งสองประเภทนี้เป็นยันที่มีอิทธิคุณหรือมีอิทธิฤทธิ์ในเรื่องของเสน่ห์เมตตามหานิยม เสน่ห์ลุ่มหลงและหลงไหลตามความเชื่อนะ และที่สำคัญค่ะจริงๆแล้วนะ ในตำรับตำราโบราณ หรือสำหรับใครที่อ่านอักขระ หรืออ่านตัวเมืองออกเราจะรู้กันดีค่ะว่าโบราณ เขาจะเรียกยันสองประเภทนี้ว่า ยันอิ่นช้างและยันอิ่นม้า 2. ยันประเภทนี้นะคะดีมักที่จะสนับสนุนนะให้คนที่มีอาชีพมือถือไมค์ไฟส่องหน้าเนี่ยบูชาเสมอค่ะ เพราะตามตำราและตามตำนานที่ได้กล่าวเอาไว้ถึงท่านเนี่ยก็มักจะกล่าวว่าท่านเป็นหนุ่มผู้รักอิสระค่ะ และมีเสน่ห์เมตตาอย่างเหลือล้น ง่ายๆเลยไม่ว่าจะเป็นเทวดา นางฟ้ามนุษย์ หรือว่ายักษ์มักกะรีผล หากเป็นเพศหญิงแล้วแล้วก็ต้องหลงรักมอบกายถวายใจ และแน่นอนว่ายันที่ดีกำลังกล่าวถึงในลำดับที่2นี้ก็คือ ยันทิพยาธร ตามตำนานก็กล่าวเอาไว้นะคะว่าทิพยาธรนั้นเป็นเทวดาชั้นต้น หรือว่าเทวดาบริวารของหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้ง4นั่นคือท่านท้าวทัตตรสและก็กล่าวกันอีกค่ะว่าทิพยาธรนั้นมีฤทธิ์มาก ดังนั้นค่ะดีจึงนำผ้ายันหรือยันทิพยาธรมาไว้ในลำดับที่2เรามาถึงอันดับสุดท้ายกันแล้วลำดับที่1ยันนี้นะคะมีคนรู้จักน้อยมากค่ะ และเราก็พบเจอนะคะผ้ายันนะคะที่เก่าถึงยุคเป็นของแท้ได้น้อยลงทุกวัน ยันนี้นะได้รับการขนานนามและล่ำลือกันว่าเป็นทั้งนักรบและนักรัก จะทำให้ใครหลายคนยกย่องท่านว่าเป็นขุนแผนเมืองเหนือ ยันที่ดีกำลังกล่าวถึงในที่นี้ก็คือ ยันพญาเขาคำตามตำนานก็กล่าวเอาไว้ค่ะว่าท่านเป็นกษัตริย์ผู้มีความสามารถมากค่ะ ไปรบในเมืองใดก็ชนะทุกครั้งไป คุ้มครอง คุมคน คุมบริวารเนี่ยบารมีมาเป็นอันดับหนึ่ง และที่สำคัญท่านยังเป็นนักรัก ไปเมืองไหนก็ต้องได้หญิงสาวเมืองนั้นกลับมาทำให้ทุกครั้งที่เราพบเจอพญาเขาคำในผ้ายันโบราณ ก็มักจะต้องพบท่านตะกองกอดหญิงสาวเอาไว้เสมอ และอย่างที่บอกค่ะว่าผ้ายันพญาเขาคำเนี่ยใช้ได้ทั้งในเรื่องของบารมี และเรื่องของความรักหรือเสน่ห์ใช่ไหม ดังนั้นจึงมักจะนิยมนะคะให้ผู้ที่มีตำแหน่งสูงๆต้องปกครอง คุ้มครอง คุมคนมีบริวารต่างๆ ต้องบูชาผ้ายันพญาเขาคำ และในตอนต่อๆไปจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเครื่องรางล้านนาชิ้นไหนกันนั้นอย่าลืมติดตามนะคะ วันนี้ Dee Supaluck เครื่องรางล้านนาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ